ขอถามถึงเรื่องพี่บีเลยละกันค่ะพี่ว่าตอนนี้มันไปถึงไหนยังไงแล้วคะจบลงยังไงคะ
ค่ะ ก็ได้ติดต่อนะคะ ติดต่อมาแต่ว่ายังไม่ได้เจอ ก็คือรอทางคุณบีพร้อม
เขาว่ายังไงบ้างคะ
เบื้องต้นคือติดต่อมาเพื่อคุยกันเรื่องอะไรคะ
ให้การเงินโทรมาแล้วค่ะ ว่าจะนัดกันเจอกันเมื่อไหร่
กำลังตกลงกันไว้ว่ายังไงบ้าง
ก็ยังไม่ได้บอกวันว่าวันไหนแค่นั้นเอง
อาจจะเร็วๆนี้หรือว่าอะไร
คงเร็วๆนี้แหละค่ะ
ถ้าการเงินโทรมานี่คืออยากจะตรวจสอบบัญชีหรือว่าจะยังไงคะ
คือตัวเขาคงไม่ได้มาคุยเองนะเขาคงส่งการเงินมาคุยกับการเงินเราอะไรเงี้ยเป็นแนวนั้นมากกว่า
พอจะมาคุยกันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับแบบขั้นตอน
ก็ไม่มีอะไรนะก็คือดูบัญชีไป พอใจไหมแล้วก็แค่นั้นเอง
ดูเรื่องค่อนข้างที่จะจบง่าย
ก็แล้วแต่นะ
อื
<laughs> แล้วแต่
ม
ได้
เห็นล่าสุดพี่บีบอกว่าพี่โยได้บล็อกไอจีพี่บีแล้วด้วยใช่ไหมคะ
คิดว่ามันจะจบลงด้วย
อืม เอานะ <laughs> เรื่องนี้ไม่พูดดีกว่า
ก็คือเหมือนไม่ได้อยากรู้เรื่องราวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นไหมคะ
ไม่เอาไม่พูดแล้วเอาเป็นว่าอยู่อย่างเงี้ยมีความสุขดีแล้ว
อืม
คือก็ไม่ได้รับรู้เรื่องของกันและกันแล้วอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าเขาก็ต้องเข้ามาดูแน่เลยก็เลยรู้ <laughs> ไม่หรอกดูกันไปดูกันมาก็เครียดเปล่าๆใช่
พี่โยขอเดินหน้าอีกแล้ว
เขาขอดูการเงินของเราก็ยินดีให้ดู
ก็รออยู่ตั้งนานอยู่แล้วยินดีอยู่แล้ว
เออเหมือนทางเขาน่าจะติดแค่เรื่องดูแบบเรื่องบัญชีเลย
เขารอคุณมาทำบัญชีให้
อืมอืม
แล้วอย่างนี้จะมีส่งจดหมายไปหาบ้าง
ก็ไม่แล้วนะติดต่อได้แล้วก็รออย่างเดียวอย่างที่บอกว่าตัวโยก็ไม่ได้ไปยุ่งแล้วก็ให้ทางการเงินเป็นคนคุยอะ
ถ้าถือเซ็นถึงวันที่เซ็นจบปิดบริษัทนี้ก็คือ
ใช่ตัวโยเซ็นไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็คือไม่ได้เจอกันอยู่แล้ว
อืมก็เหลือทางเขามาเซ็นก็เรียบร้อย
ใช่ ถูก
คิดว่ามันจะเป็นไปด้วยในทางที่ดีไหมคะ
มันน่าจะดีนะ น่าจะดีนะ
ว่าตอนนี้เย็นลงกว่าตอนแรกๆเลย
เขาหรือพี่
เรื่องทั้งหมด
ก็มันก็ไปตามเวลาเนาะ
เออ
มันยืดเยื้อมาขนาดนี้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว
อืมสำหรับธุรกิจของเราตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่
ก็ดีนะทำเอาเสียงแหบดี
เออ
เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึง
จริงๆทางฝั่งนู้นเขาก็เหมือนว่าเขาก็จะเปิดเหมือนกันคนก็เลยมาคิดว่าเออมันจะแบบมาตีกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ยินดียินดี เป็นเรื่องยินดีอะ
product ก็ไม่ได้ห่วงว่าจะเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
โยงว่าแล้วแต่เนาะบอกเรามีนักแสดงมาเป็นสิบสิบท่านละ อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนมากกว่า
อืม
พี่โยค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องพี่เอเลยละกันค่ะกระแสข่าวตอนนี้เรื่องครอบครัวของพี่เอ คือ
ไปถามเขาเองไหม
ถามถึงสภาพจิตใจก็ได้ค่ะ
เอาในฐานะคนใกล้ชิดค่ะว่าตอนนี้สภาพจิตใจพี่เอเป็นยังไงบ้าง
อืม ตอบยากเนาะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของครอบครัวเขา
อืม
ก็ดูแลกันไปตามที่ พี่น้องดูแลแค่นั้นเองตลอดเวลาคือเขาจะมีความสุขเขาจะมีความทุกข์เราก็ดูแล
ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่เอได้มาปรึกษาหรือว่ามาปรับทุกข์กับเราบ้างไหม
เป็นเรื่องในบ้านนะ
ตอนนี้พี่เอเขาสภาพจิตใจแข็งแรง
ก็ปกติแหละ ปกติอะค่ะ
ส่วนตัวเราเป็นห่วงพี่เอมากน้อยแค่ไหน
เพราะเขาเป็นพี่นะ
อืม
ก็ต้องห่วง ก็ห่วงเหมือนทุกวันนะคะ
อืม
ให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ก็เลี้ยงลูกดีๆตอนนี้เอวี่เป็นสมบัติที่ล้ำค่ามาก
อืม
แล้วเขาก็โตขึ้นทุกวันน่ะ อยากให้เอนึกถึงลูกเยอะ
เข้มแข็งใช่ไหม
ๆเข้มแข็งโหลูกก็น่ารักจะตาย
อืมน้อง
แล้วน้องเอวี่เป็นไงบ้างที่แบบค่อนข้างติดพี่มดอยู่เหมือนกันนะคะ
โยว่าเขารู้เรื่องนะ เอวี่เป็นเด็กที่พูด 2-3 คำก็รู้เรื่องแล้ว
อืม พี่เอมีคุยว่าจะแถลงข่าวหรือจะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่มี
อืม
ไม่มีการแถลงข่าวแน่ๆ
หรือคิดจะชี้แจงให้แบบชัดเจนบ้างไหมคะ
คือตอนนี้หลายคนก็เป็นห่วงมีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่เป็นห่วงพี่เอ
ก็ขอบคุณมากค่ะก็มีกำลังใจส่งไปให้เขาเรื่อยๆเนาะแต่อย่างว่าคือ ถ้าเขาออกมาพูดคำหนึ่ง มันก็จะกระจายข่าวมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะ ก็เลยแนะนำว่าไม่ให้เขาพูดอะไรเลยดีกว่า ก็เลยให้เขาไม่พูดอะไรเลยดีกว่าแล้วก็ดูแลตัวเองไป แมป
เออ
ค่ะ
เหมือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็แบบมีสื่อติดต่อมาทางพี่เอพี่โยเยอะไหมคะ
ก็เยอะนะ โทรเข้ามือถือไม่หยุดเลย
เห็นบอกว่าตอนนี้ป่วยด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆอยากให้ทุกคนอ่ะให้เวลาพี่เอนิดนึงเนาะอย่าเพิ่งกดดันเขาตอนนี้อ่ะ เพราะโยว่าตอนนี้เขาโดนกดดันเยอะ แล้วก็สภาพจิตใจมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยไง
พี่โยคิดว่าเรื่องนี้มันจะไปกระทบถึงน้องเอวี่เลยไหมคะ
อยู่ที่ทุกคนตรงนี้แหละ จึงไม่อยากพูดอะไรเยอะนะคะเอวี่อ่านรู้เรื่องแล้ว เขาฟังได้เขารู้เรื่องคนพูดไปเขารู้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็อยากให้ข่าวออกอย่างเป็นธรรมกับเด็กด้วย
อืม
หลายคนก็ยังสงสัยถึงเรื่องสาเหตุค่ะพี่โยเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ฝ่ายหญิงก็แบบฝ่ายชาย
เรื่องในบ้านนะ เป็นเรื่องของเขา
มันเป็นการจบด้วยดีใช่ไหมครับที่ไม่มีการทะเลาะกันหรือว่า
ไม่มีค่ะ
คือคดีตกลงกันด้วยดี